เกี่ยวกับอักขระอักษรของบาลีในสมัยก่อน ถือว่าเป็นหัวใจของคาถาโดยรวมเลยนะ และยังปรากฏอยู่ในส่วนบนของยันจักรพรรดิด้วยนั่นก็คือ อักขระมะอะอุ ทั้งสามอักขระนั้นมีข้อความปรากฏในพระสติปัฏฐาน ในวิธีธรรมสันโดษ ด้วยเป็นบทต้นมีข้อความว่า มะคือโชตินี อะคือพระแสง อุคือพระฉัพพรรณรังสี สำหรับอักขระทั้งสามองค์นี้มีความหมายเป็นบทนอบน้อมและบทนำ ในส่วนพระอาจารย์ของพระอาจารย์ได้อธิบายความหมายของอักขระทั้งสามนี้ดังนี้ มะย่อมาจากมหาปุริสะ หรือพระมหาบุรุษผู้เปี่ยมด้วยบารมีด้วยการบำเพ็ญ30ทิศ มีศีลเป็นพื้นฐาน มะในที่นี้แทนความหมายคือ ศีล อันเป็นบาทแรกแห่งการภาวนาทั้งปวง อะ ย่อมาจาก อะโลโก หรือแสงสว่าง มีความหมายอันเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิ เพราะสมาธิในขั้นต้นนั้น ต้องปรากฏแสงสว่าง อันเรียกว่า สี หรือรัศมี ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากอำนาจสมาธิ ดังนั้น อะ แทนความหมายคือ สมาธิ อันเป็นบาทที่สองของการภาวนา อุ ย่อมาจาก อุตตมปัญญา ก็หมายถึง ปณิธานสูงสุดในพระพุทธศาสนา นั่นคือ ปัญญา ซึ่งปัญญาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นลักษณะพิเศษ ซึ่งไม่ปรากฏในหมู่พระสาวก ในคือพระสัพพัญญุตญาณ ซึ่งเป็นคุณของพระพุทธเจ้า อันปรากฏแก่หมู่ชน ด้วยฉัพพรรณรังสี เฉพาะพระพุทธองค์เท่านั้น ดังนั้น อักขระมะคือศีล อะคือสมาธิ อุคือปัญญา ดังนั้น อักขระทั้งสามนี้จักได้ใช้ประจำ ไม่เอามาใช้ในตัวใดตัวหนึ่ง เพราะมีคุณอนันต์ สถานการณ์ระบาดโควิด-19 รอบนี้จะขยายวงกว้างมาก ซึ่งผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์ใหม่เชื่อมโยงกับสถานบันเทิงหลายแห่งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีความเสี่ยงจะแพร่กระจายเป็นกลุ่มก้อนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เพราะหลายคนกาดตกไม่ป้องกันตัวเอง เพื่อความไม่ประมาทจนเลยจุดควบคุมเกินเยียวยา ทุกคนจึงต้องดูแลตัวเอง โดยแพทย์มักจะแนะนำให้ใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากเป็นวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อไวรัสไปสู่ผู้อื่นได้ หลวงพ่อจิตโตได้พูดถึงยาที่บรรเทาทุกขเวทนา พอกำจัดเชื้อที่ล่องลอยมาทางอากาศได้ เป็นยาสมุนไพรโบราณ ชื่อ ยาจันทลีลา และเบญจโลกวิเชียร มีขายตามร้านขายยาบางร้าน ตามเว็บก็มี และท่านแนะนำให้ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ที่เขาจะฆ่า หมั่นสวดมนต์พระปริตรรักษาศีลให้มั่นคง เทศเมื่อ 3 ตุลาคม 2558 หลวงพ่อกล่าวว่า ก็ช่วงเวลาตั้งแต่นี้ไปเนี่ย เชื้อโรคมันจะเยอะ การระวังของเรา มันคงระวังยาก นอกจากเธอจะตั้งใจสวดมนต์พระปริตรแล้วเนี่ยนะ ถ้ามีโอกาส เธอก็ปล่อยปลาที่เขาจะฆ่าบ้าง เป็นการช่วยชีวิตเขา เรียกว่า ให้สัตว์ทั้งหลายที่กำลังมีทุกข์ มีวิบาก มีภัยอันตรายเขารอดพ้นจากอันตรายไป มันได้เป็นอานิสงส์ของเธอกันนะ อีกอย่างหนึ่ง เรื่องยาที่จะรักษาเนี่ย ยาทั่วๆไปมันคงหายากที่จะรักษาให้โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้มันคลายตัวไปได้ง่ายๆ ถ้าพอบรรเทาทุกเวทนาของเธอได้บ้าง ถึงมันจะไม่หมดสิ้นไปเลยเนี่ย มันมียาอยู่คู่หนึ่ง พอที่จะช่วยกำจัดเชื้อที่มันล่องลอยมาทางอากาศได้ ชื่อยามันมีชื่อว่า จันทลีลา กับเบญจโลกวิเชียร เอาติดตัวไว้ที่บ้าน ประจำบ้านของเธอไว้บ้าง ฉุกเฉินก็รับประทานยานี้ไปก่อน มันยังช่วยบรรเทาอาการที่มันเกิดจากเชื้อต่างๆ ที่ล่องลอยมาทางอากาศเหล่านี้ได้ เพราะเป็นช่วงที่มันใกล้ปลายฝนต้นหนาว เชื้อโรคพวกนี้มันจะระบาดง่าย ก็เอาสุขภาพของเราไว้ก่อนนะ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงดี เรากำลังทำอะไรได้อีกมากมาย ถ้าเกิดร่างกายของเรามันเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เราอยากทำอะไรก็ทำได้ยาก ถึงเราจะพยายามรักษามันด้วยวิธีต่างๆนานาอย่างไรก็ตามทีเถอะนะ แต่มนุษย์น่ะ หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันก็มีเคราะห์กรรมไปตามของมัน แต่มันจะตกต้องกับคนที่มีกำลังบุญน้อย หรือมีปาณาติบาตมากอย่างนี้เป็นต้น นั้นการเว้นซึ่งปาณาติบาตอย่างที่เธอรักษาศีล คือไม่คิดประทุษร้ายคนและสัตว์ก็ดี อันนั้นก็เป็นอานิสงส์ของเธอ แต่ถ้าจะให้ผลมันเร็วหน่อย เธอก็ช่วยชีวิตของสัตว์เหล่านั้นที่กำลังจะถูกปาณาติบาต หมายถึงถูกเขาเข่นฆ่าอย่างนี้น่ะ ตัวสองตัวก็ได้ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าคนเหล่าใดเป็นลูกเรา เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อแม่ เห็นว่าร่างกายเขาคงจะต้านทานโรคไม่ไหว เธอก็ไปปล่อยปลาให้เขาซะหน่อย เอากุศลช่วยกันไปก่อนนะ อย่างน้อยก็10 เดือนนับแต่นี้ไปนะ ในระหว่างอย่างนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ การสวดพระปริตร แล้วก็สวดจบทุกครั้ง เธออย่าลืมอธิษฐานอย่างที่เราทำให้เธออย่างนี้นะ สวดเสร็จแล้ว ก็นอกจากอธิษฐานแล้ว เธอก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ตามที่เราอุทิศส่วนกุศลมันปกติอย่างนี้แหละ ทำอย่างนี้ ทำทุกวัน ช่วงไหนเธอสะดวก สวดได้เช้าก็เอาเช้า เช้าไม่สะดวกก็สวดก่อนนอน ก็แล้วแต่เวลาของเธอนะ ถ้าทำได้2 เวลา เธอก็ทำของเธอไป เราทำไม่ได้ เราก็เปิดเสียงที่เขาบันทึกเอาไว้นี่แหละ ที่เราสวดกันเนี่ยนะ ก็เสียงเรานี่แหละ เราก็ฟังของเราไป ตั้งใจฟัง บูชาไปนะ ถือว่า บูชาคำตรัสของพระพุทธเจ้า ทุกคำที่เราได้เอ่ยถ้อยคำออกมา นี่แหละ เป็นคำของพระพุทธเจ้า เป็นคำของพระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ที่ประกาศความดีของพระรัตนตรัย แล้วก็เหมือนเราได้ฟัง ฟังไปแล้วก็สวดในใจของเราไปบ้าง อันไหนสวดได้แล้วก็สวด อันไหนสวดไม่ได้เราก็ฟังไป เรามีหนังสือเราก็กางไป ไม่สะดวกเราก็ไม่ต้องกางหนังสือ คือทำไว้บ้าง เราเข้าใจว่าทุกคนก็ทำกันอยู่แล้ว เพราะจากที่เราสวดกันมาระยะหนึ่ง เธอก็สวดกันได้แล้วเรียบร้อยดีแล้ว ไม่ค่อยกระโดกกระเดกเท่าไหร่ คงจะเป็นบทสวดที่ยังต้องสวดต่อไป เพราะในระยะจนกว่ามันจะผ่านพ้นอันตราย ในประเทศของเราคงอีกสักพัก